สุดท้ายบอกกดมาเป็น โอ ดี ครับซูเมลครับ โอ ดี ซูเมลเลยครับ อืม โดน first blood จนได้ครับผมบัตรปาดแอสเซลเซฟและอีเทอร์เองครับ นาโนฝั่งสุพรีมครับใส่หนักเลยฮะ
Bottom tower
เทอร์เรมนั้นดึงไปครับจังหวะนี้ครับทาดาดีชาครับ เปิดมาครับแบทเทิลทรานผมโอ้โหควักไปโดนนั่นวีเวอร์วีเวอร์ครับชูคุชิไปก่อนฮะ ด้านฝั่งนี้จะปาดทำให้เอาเบนแซฟกินเลือดมาครับปั๊ปปี้จัดการอารามิดไปได้ฮะ ในแม่ครับผมหลับลงไว้ครับปั๊ปปี้เคาะซูเมลหุบครับผมแล้วก็เมทิโอทามไม่ครับ
is under attack.
ไม่โดนครับผม
Radiant's middle tower
คาสเปิดไปยกทิ้งก่อนครับยับซอฮะ ปั๊ปปี้สกิลมาปีบอลแต่ฝั่งนี้ลาเวทไปครับแต่ทางด้านโดฝั่งซูเมลก็หุบไว้ได้พอดีฮะ ตามต่อคอมโบไม่ติดครับเลสลาว เหมือนจะเสียลาเวทไปฟรีก็ครับในเพลงนี้ฮะ หุบครับผม รอเชือดนิ่มๆไปฮะ ตามไล่ล่ามาผมปั๊ปปี้ครับจะหลับเซตหรือเปล่าฮะ หลับเซตกันไปแล้วคอนเมทีโอแล้วเซตได้ดังใจครับผม ใส่เต็มแล้วก๊อปปี้มาต่อครับ
Radiant's top tower
สับยกเทเลกันซิสมาผมเรียบร้อยฮะเรสโรตายผมไทเตอร์ฮะ เปิดไปดูครับผมแล้วสับยับไปใส่ไทยครับ ลาเวทเหยียบไปก่อนตายเลยหรือเปล่าเฮะตายจริงตายจังครับผมนิโกเบบี้ครับผมก็เรียบร้อยครับคุณได้เลสเราอารีนาบัตรเปิดมาครับสามใบครับผมใส่เต็มต่อครับทางด้านนี้จับหูครับเซตกันไว้ฮะ สูเมลครับผมละลายไปกับแฮสเกตแล้วก็แอสโตเต็ปครับอีเทอร์มันดึงเอาปั๊ปปี้ปั๊มสู้กันได้แล้วฝั่งนี้ใส่คนยื้อไปหรือเปล่าเว้ยไม่ไหวผมเจอด้านสามใบกับสปีออกมาจัดการไปฮะ หนึ่งต่อหกครับตอนนี้ หลังจากที่เอื่อยกันมาครับตอนต้นเกมครับ กลับมาเกมปัจจุบันครับอีเทอร์ดึงครับ ปั๊ปปี้ในแม่ไว้ก่อนครับแล้วดึงระยะเวลาไว้ มีจับผูบลงแล้วยังไงดีครับ เยียผมจะสวอมไว้ก่อนหรือเปล่าหันมายิงครับ ยิงใส่แน่นอนบดอนครับเติมให้เต็มไปเลย
Radiant's top tower is under attack.
ไป tower ด้านล่าง tier สามนะครับ ย้ำกันครับผมสิบแปดนาที tier สามฮะ เอาไงดีครับผมจะกลับมากันหรือเปล่าแล้วไม่นิ่งกันหมดครับทางหน้าโดงของฝั่งทีมอารีแอนเนี่ย
Radiant's bottom barracks are under attack.
โอ้โห barrack แตกง่ายๆอย่างนี้ก็ได้แหละครับ
Dire's top tower is under attack.
ได้ดับ barrack ล่างชัวร์ๆแน่นอนครับสำหรับนันนิชาครับ อารีนาบัตเปิดมาสเปียร์ผมจัดเต็มครับที่ได้โดแฮสเกนครับ แฮสเกนวาร์ปทันไหมวาร์ปทันไหมอีกทีเดียวเรียบร้อยครับผมสามไอจัดการครับ แฮสเกนไปได้ผมฝั่งนี้ก็ไล่ตัดคลิปรัวครับอารามิสฮะ ไม่ได้รีบร้อนขึ้นครับเพราะว่า
Dire's top tower is under attack.
ฝั่งซีเคทอยู่ไกลครับแต่ละตัวไนแมร์ครับเซตไว้ฮะ แล้วก็ฟรีนกรีฟครับปั๊ปปี้ผมจะหนักจะเต็มที่อารามิสครับเข้ามาตัดคลิปแล้วก็ตายฮะผม ไล่คอนมีทีโอลงครับผม เป๊ะพอดีฮะ ตอนนี้โถเข้าไปครับแอสโซเซครับปัดป่าย้ำต่อฮะ อีเทอร์แมนดึงเข้าไปอีกครั้งครับผมแบทเทิลทรานเปิดมาควักเสร็จแล้วลูน่าครับลูน่าครับวิ่งฮะยาวๆไปครับ หาด้านอัลบาดอนครับผมคอยบัฟไปอยู่แล้วซูเมลบัฟมาตีนิวเคลียร์จังหวะนี้ครับหน้าสั่นแล้วครับนิชา double kill ไปครับ ตีกว่าจะมาต่อฮะแล้วก็จับหุบไปปล่อยซึมของผมเรียบร้อยแน่นอนฮะ ทางด้านแฮสเกน ตายไปครับ
Radiant's top tower is under attack.
ไม่รอดฮะ หนึ่งต่อสิบสี่ครับฆ่าได้แค่ kill เดียวครับอาริแอน
Radiant's top tower has fallen.
damage คู่มา จี จี คอผมทีมอาริแอนครับไม่เอาแล้วอาริแอนครับใน line up นี้ครับผม โอเค ก็น่าจะมั่นใจขึ้นไปฮะ